พ่อแม่พี่น้องและท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ วันนี้ผมอยู่กันในเกม อ่า แป๊บนึงนะครับ ไลฟ์งาน ผมจะมาเล่นอันนี้นะครับ เพราะ ผมเคยเล่นแล้วล่ะ อ่า ตอนแต่ก่อนนู่นอะ แล้วคราวนี้ผมก็ไม่ได้เล่น เอาเวรกรรม เอาไม่เราไม่ยอมแพ้ เราไม่ยอมนะนาย ให้เราแล้วเข้าไปเล่นใหม่ ผมจะมาอธิบายคร่าวๆนะครับ ก็คือ ตัวนี้ อ๋อจะเป็นตัวหันซ้ายหันขวา ถ้าเกิดเลื่อนไปข้างหน้าก็จะเป็นหันขวา ถ้าเกิดเลื่อนไปทางซ้ายจะเป็น เอ้ยถ้าเกิดเลื่อนลงจะเป็นหันซ้าย นะครับผม อ่าครับผม เดี๋ยวหานิดนึง ตรงนี้นะครับจะเป็นยกขึ้นยกลง ถ้าเกิด ยกลงมันก็จะขึ้น ยกขึ้นมันก็จะลง อ่ายกขึ้นก่อน อันนี้นะครับ อ๋อจะเป็นตัวปรับข้อต่อ โอเคก็เหมือนกันยกลงก็ขึ้น ยกขึ้นก็ลง อันนี้เป็น ตัวการยื่นนะครับ อันนี้ก็ อ๋อเป็นหุบเปิดนะครับ เห็นตัวคันโยกของผมก็ดูเองนะ ไม่อยากอธิบายให้มันยาว ก็จะมาเล่นสักสาม part เพราะเห็นคร่าวๆว่ามีอยู่สามด่าน เฮ้ยเกือบ ผมจะมา พิชิต การขับรถ การขับขี่รถ เฮ้ยหมุนผิดหมุนผิด อือหือ ขับรถก็ยากเหมือนกันเนี่ย นะครับผม ขับยากมากเลย อือหือ มันของจริงเลยอะ แบบขับยากมาก ต้องค่อยๆขยับทีละหน่อย ทีละนิด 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 ทีละหน่อย เออ ทีละนิด ทีละหน่อย ทีละหน่อย ทีละนิด หน่อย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  เฮ้ย นี่ดีไม่ล้ม ล้มนี่เป็นเรื่องเจ้านายด่าแน่เลย นี่ ได้แล้วครับ ด่านแรก ผมจะทำมาละสองด่าน แล้วกันเนาะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น ให้หยิบลูกบอลไปชูดนะครับ ผมเคยเล่นแล้ว นะวิธีการก็นี่เลย เฮ้ย ยกอันนี้ขึ้น อ๋อ เฮ้ย ยก ยกขึ้น ยกขึ้น หมุนตรงนี้มาหน่อยดูดีๆ นิดนิดนึง แล้วก็อ้าปากขึ้น แล้วกดลง แล้วก็หุบปากไปซะ โอเคนะครับ แล้วก็ยกขึ้น แต่ ผมจะยื่นให้ยาวที่สุดเลย โอเค ไปครับ ไปชุดกัน ตรวจสอบการ แม่นยำ นะครับผม อืม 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 เฮ้ย ไหนดูคนขับ อ๋อ เห็นแต่อย่างนี้นะครับผม อ๋อ เป็นไอ้นี่ เอา ผมจะทำการชูลูกบอลแล้วนะครับ อือหือ เป็นไงบ้าง เย้ จบดอน นะ อันนี้นะครับเป็นลาย ผมไม่รู้ อ๋อ โห ตรงนี้ยากนะครับ บอกเลยว่ายากมาก ครับผม ยากมากๆเลย เพราะมันจะต้อง แล้วดูกันเองนะ พอแล้วกันนะครับผม ไม่ค่อยอยากอธิบายหรอก เพราะมันยุ่งยาก อุ้ย ไม่ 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 ไม่นี่ ออก ออกไปหน่อยนึง ออกนี้ก็มาหน่อย ยะ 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 ยกอันนี้ขึ้น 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 อาขึ้น อา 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 ให้สุด อา ให้สุด นะครับผม แล้วก็หดอันนี้ลงมา โอเค แล้วก็กดอันนี้ลง ครอบ ยกขึ้นด้วย แล้วก็ยกขึ้นเลย เย้ เรานะครับต้อง เอาลูกบอล กิ้งดิ้งกิ้งดิ้งเนี่ย ไปวางไว้ตรงนี้ เบื่อ เฮ้ยเฮ้ยรถไหล รถไหล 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 เฮ้ย เอา เอา เอาขึ้นมาก่อน เอาขึ้นมาก่อนเอาขึ้นมาก่อน อุ้ยยากมากเลย อือหือ เราต้องโก่งอันนี้ขึ้น ยืนอันนี้ออกไปนิดนึง เอานี้ ครอบ ปึ๊บ อันนี้ถอยลงมาถอยถอย ถอยอีก ยกขึ้นยกยกยก ยกสุดแล้วเหรอ อืดอืด ตาย ปล่อย เฮ้ย เฮ้ยถอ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 ย โอเค นะครับ ผมก็ต้องเก็บทุกอย่างก่อน เพื่อให้การที่สะดวก ในการวิ่ง นะครับผม อุ้ยจัวอุ้ยอุ้ย โอ้โห อุ้ยอุ้ย เอาคิดลงได้ไหม โอ้โหกลับไม่ได้แล้วอ่ะ ต้องล่วงละ ฮิโอ้เฮ้ยผมผมผมมีวิธีครับทำให้มันล่วง จีน จีน จีนแล้วก็ล่วง ตุ่ม อันนี้จะได้เริ่มใหม่แล้วครับผม อุ้ยคลิปนี้ผมอาจจะ ไม่ได้ ยาวนักก็ได้ นะครับผม เดินหน้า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 อย่างเดียวไม่ต้องเลี้ยวแล้วเนี้ย จื้อ อาขึ้นอาขึ้น จื้อจื้อจื้อยกลงยกลงยกลง คออีก คออีกหุบ หุบขึ้น ยก ยกขึ้นยกขึ้นเดินหน้าเดินหน้า โอเคปล่อย โอเค ตอนนี้นะครับ ถึงจุดวิกฤต แล้วดูมันสิครับ ทำไงให้ผมยกขึ้นตัวขึ้นเนี่ยผมไม่อยากเริ่มใหม่แล้วเนี่ย อ๋อคิดออกแล้วครับ ตัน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  สิ่งนี้นะครับผม ยืนยืนให้ยาวที่สุด หักออกมาหักหัก หักหักออกมา อากว้าง กดลง พับออกมา พับออกมา กดลงให้มันยกให้มันยกให้มันยก โอเครถขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะต้องถอยถอย ขอบคุณหลักฟิสิกส์นี้มากเลยนะครับ ทำให้ผมรอดแล้ว โอเค มันขึ้นไม่ได้อ่ะ ผมมีวิธีฟิสิกส์อีกวิธีหนึ่งนะครับผม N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  ยืนเฮ้ยลืมลืมลืมนะครับผมลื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 ม ยืนยาวไป ยืนให้สุด ยกให้สุด โกงให้สุด แล้วก็ดัน ดัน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 เลยดันเลยดันเลยอย่างนี้ ดันเลยดันเลยดันเลย ดัน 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 ผมว่าดับเครื่องชนเลยดีกว่าไหม เออ เนี่ยแหละดับเครื่องชน ที่เขาลือกัน ตอนนี้นะครับผม ผมก็ ภารกิจที่ยากอีกอย่าง ถอยรถเนี่ยแหละเกลียดที่สุดเลย นะครับผม โอเค ตอนนี้ยกอันนี้ขึ้นก่อน ยกอันนี้ขึ้นอันนี้ลง โอเคหันหมุนหมุนเลยหมุนหมุนหมุน ผมจะต้อง ยกอันนี้ออกมานะครับ วิธีไงหรือเปิดติดตามต่อไปเฮ้ยยัง ยังไม่จบยังไม่จบ เราจะต้องทำให้สำเร็จ ให้ได้ ให้ได้ขยับหน้าอีกนิดนึง เอาลงเอาลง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  หยิบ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 ขึ้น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  เย้สำเร็จแล้วนะครับผม โอ้โหสำเร็จจนได้นี่เย้ โอเคสำหรับตอนนี้ก็สิบห้านาทีก็น่าจะพอเพียงนะครับคลิปต่อไปผมจะมาเล่นสองอันนี้ให้ผ่านนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ